แม่ค้าก็ไม่เคยสอบด้วยสิ
แนะนำไอคอมเครื่องโปรแกรมหน่อยครับ
เครื่องโปรแกรมโอเคก็คือตัว จี แปดแปด ค่ะ เครื่องโปรแกรมย่าน VR นะคะ งาน VR นะคะ ใช้ได้ตั้งแต่ หนึ่งสามหก ถึง หนึ่งเจ็ดสี่ จี แปดแปด ตัวนี้นะคะ คือการโปรแกรมเนี่ย ลูกค้าจะใช้ช่องอะไรแจ้งทางร้านมา list มาเลย จากกี่ช่องก็ได้ list มาเลย เราก็จะโปรแกรมให้นะคะ เป็นเครื่อง ไอ พี หกเจ็ด กันน้ำกันฝุ่นนะคะ แบตเตอรี่ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะคะ ตัวนี้เนาะ อุปกรณ์ครบชุดค่ะ มีเครื่องมีแบต มีเสา มีชุดชาร์จ แถมฟรี ซองหนังใช่ไหมคะ อุ้ยน้ำลายกันเลยซองหนัง
มีหัวหน้าไหมอะ
<laughs> กำลังได้ได้ เอ้ยขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตกินน้ำลาย ซองหนังนะคะ แถมซองหนังให้ด้วยนะคะ ราคาที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ ฟังเสียงนะคะหมอก็จะพูดวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ท่านใด